สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ โอ้โหตอนนี้เพื่อนเริ่มจับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนมาแล้วคุณนะ ตึ๊บเลย เห็นบ่ อย่าเพิ่งมาเด้อ ไปเล่นหม่องอื่นก่อนเดี๋ยวจังมา โอ้ยเขาจะมาแล้ว ฝนจะมาแล้ว อย่าฝากตกอย่าฝากตกไปเล่นหม่องอื่นก่อนจังมา ไอ้ ทำงานก่อน ย่านของเปียก ตอนนี้เพิ่งพักเที่ยงพ่อก็ยังไม่หยุดได้นั่นนะเร่ง เต็มที่เลยปุ่นนะ เพราะว่า พ่อบอกว่าวันนี้พายุมา มีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พายุมีประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสตกในสูง คุณไหนเห็นปะ มืด เป็นก้อนมาทั้งคุณเลยเห็นปะคุณนะ ตัวมือนี้เอา เอาบ่มีลมเลยมือนี้ เปิดร้องฮึมฮึมมาแล้ว ตัวไหนเห็นปะ ตกก็อย่าลมเด้อ ตกก็ตกดีๆอย่าลม อย่าจะล่มละ เพราะว่ามัน มีเต็นท์มีอย่างของมันอยู่ในเต็นท์ นี่ งานเราวันนี้ก็ เห็นแล้ว เห็นไหม พักเที่ยงไม่ถึงสามนาทีพ่อยังลุย ลุยงานต่อเลยเสียหายแล้วเมื่อนี้ บ่ให้ฝน สาด โอ้ย ร้องฮึ่มๆมาแล้ว นะ พ่อก็เร่งเต็มที่ไปไหนเห็นปะ เตรียม เอาเหล็กขึ้นไปออก ให้มันเป็นคาน สำหรับมุง สังกะสี อ๋อต้องคำมันสุดเลยเปล่าพ่อ อืมมาแล้วผู้ช่วยมาแล้ว ฝั่งนี้ก็กำลังรวบรวม ก้อนเมฆอยู่ ฝั่งนี้ก็กำลัง ตึ๊บ ฟ้าก็ร้องหึ่มๆมาแล้วไปหาเหรียญมันเกินกันเนี่ยฟ้ามาตกเงี้ย ไปตกข้างเดือนกัน ไปคิ้วคิ้วคิ้วไปตกข้างเดือนกันเด้อ นี่ มาแล้วมาแล้วส่วนเด็กๆก็นอนหลับ เด็กหน่อยก็นอนหลับอยู่เดี๋ยวนี้ มีแต่พี่กิคนเดียวที่ตื่นขึ้นมา นี่ ปุ่นนะ มองไปทางไหนก็มืด ครึ้มมาทางนี้ก็ครึ้มทางโน้นก็ครึ้มทางนั้นก็ครึ้ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคขอบคุณพี่ๆนะครับที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อและเด็กๆสามคน เรามาดูต่อไปว่าวันนี้จะ ทันไหม เดี๋ยวพี่เพชรจะลงให้ดูเรื่อยๆเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย